สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกดนะคะ วันนี้นะคะ เกดก็ กำลังจะ <laughs> ย้ายออกจากบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นบ้านที่ เราซื้อแล้วก็ อยู่กับสามีเก่ามานะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่งห้านะคะ ถึงวันนี้ก็ เจ็ดปี ได้ไหม หก หกปีนะคะ ก็เป็นบ้านหลังที่ อยู่มาด้วยกันนะคะ ก็ เลย <laughs> ก็รู้สึกแบบว่า ใจหายนะคะเพื่อน คราวนี้ พอละ จริง อยากจะร้องไห้เลยแต่ว่าแบบ ทนไม่ได้จริงๆนะ คราวนี้เกดก็เลย อยากจะ พูดอะไรที่มัน เป็นประโยชน์ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ มีครอบครัวนะคะ โอเคเข้าเรื่องเลยนะคะ ต้องขออภัยนะคะที่ emotional ช่วงแรกๆ ตามคอนเทนต์เลยนะคะว่า อยู่ต่อ หรือหย่าดีนะคะ เอออันนี้ ขอพูดกับ ท่านที่มีครอบครัวนะคะ เพื่อนเพื่อนนะคะที่แต่งงานแล้วนะคะ มีลูกขอเน้นที่ที่คนมีลูกดีกว่านะคะ เพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะแตกต่างไปกับ คู่ที่ไม่มีลูกมันง่ายนะคะ ง่ายจริงๆนะคะ ไม่รักกันหรือว่ามีปัญหาหรือว่า ตัดสินใจแล้วที่จะไม่อยู่ด้วยกันก็แยกย้ายนะคะ แบ่ง สมบัติอะไรกันก็ว่าไปนะคะ แต่คราวนี้พอมีลูกขึ้นมานะคะเพื่อนๆ มันเลยเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาว่า ทนอยู่อยู่ต่อหรือว่า แยกย้ายกันดีนะคะ เกดก็อยากจะ เสนอ ข้อคิดนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆใช้ในการ ไปตัดสินใจเอาเองนะคะสำหรับคู่ของคุณเกดจะไม่บอกว่า เรื่องแค่นี้เองทนอยู่ไปสิหรืออะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ อย่าให้ใครนะคะ นี่เป็นกฎข้อหนึ่งนะคะ ของการที่เราจะใช้ในการตัดสินใจสำหรับ ชีวิตคู่ของของคุณของเราเองนะคะ อย่าให้ใครแม้แต่ครอบครัวนะคะ หรือว่า คนที่รักเราในครอบครัวเรานะคะ พ่อแม่พี่น้องต่างๆนะเรารู้เขาเราเขารักเรานะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เรา ต้องตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ เออ เอาละค่ะเพื่อนๆเราก็มาลองเช็คดูนะคะว่าสิ่งที่เกดจะนำเสนอนะคะ แต่ละ หัวข้อต่อไปนี้นะคะ เราพอที่จะ ไปทางไหนได้บ้างนะคะ แล้ว การตัดสินใจ เราคิดว่าเราควรจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ คิดเอาเองนะคะ เกดให้ข้อคิดเห็นเฉยๆนะคะสำหรับความเห็นส่วนตัวนะคะที่เกดใช้ในการตัดสินใจนะคะ เอออย่างแรกนะคะ เราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะคะ อย่างแรกคือเรื่องของเป้าหมายนะคะ คุณยังมีเป้าหมายเดียวกันอยู่นะคะ ถ้าคุณยังมีเป้าหมายเดียวกันอยู่บ้าง เช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกนะคะ คุณยังเห็นว่าคุณสองคนนะคะ ยังมีความรู้สึกที่จะอยากจะเลี้ยงลูกไปด้วยกันนะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นเป้าหมายเดียวกันอยู่นะคะ อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะมีมี financial ที่ดีขึ้นตามเป้าหมายที่คุณสองคนเคยตั้งไว้อะไรก็ตามนะคะ ไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเกดขอโฟกัสที่ลูกละกัน เพราะว่าอันนี้เน้นสำหรับคนที่เป็นคู่ที่ยังมีลูกอยู่นะคะ มีลูกด้วยกันนะคะ เออ เป้าหมายคุณยังมีเป้าหมายเดียวกันบ้างนะคะ มันก็พอที่จะอยู่ต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณวิเคราะห์แล้วเนี่ย คุณมีลูกด้วยกันก็จริง แต่ว่าคุณไม่คิดว่า อ่า การที่คุณสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ย การเลี้ยงลูกหรือว่าการที่จะช่วยกันเลี้ยงลูกให้เติบโตเนี่ยมันมันเหมือนกันนะคะ <laughs> คนละแนวหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณสองคนมีอะไรบางอย่างที่มันจะต้องขัดแย้งกันตลอดนะคะ ในเรื่องของเป้าหมายที่คุณได้วางไว้นะคะ ก็อาจจะต้องพอแค่นี้นะคะ นี่เกดก็พูดตามตรรกะตรงๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกดใช้คิด <laughs> นะคะ อืม คือเป้าหมายหรือว่าทางข้างหน้าเราเห็นไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ อืม ในเมื่อมันมองคนละภาพแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปด้วยกันมันก็ค่อนข้างจะยากลำบากนะคะ แต่ว่าถ้าคุณยังมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเป้าหมายเดียวกันอยู่เนี่ย มันก็ยังพอที่จะมีทางจูนกลับไปได้นะคะ อืม ข้อที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของอันนี้ก็สำคัญนะคะ ยังมีเคมีพอจะหลงเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า คือเพราะว่าพอคู่เราเริ่มมีปัญหานะคะ เรื่องอย่างว่ามันก็มันเคมีไม่ใช่แค่เรื่องอย่างว่าเดียวนะคะ หมายความว่าความรู้สึกสนิทสนมชิดเชื้อ ความใกล้ชิด ความสัมผัสกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยังพอมีเหลือไหมนะคะ ถ้าคุณแบบยังพอมีเออมัน spark กันกลับมาได้นะคะ คุณยังความรู้สึกว่าคุณอยากจะ คุณยังกอดเธอได้ เธอคุณยังกอดเขาได้นะคะ คุณยังจูบ คุณยังแสดงความรักกับเธอกับเขาได้นะคะ อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เพราะคู่เรามีปัญหาเนี่ย ปัญหาต่างๆมันทำให้มีช่องว่างเกิดขึ้นนะ แล้วก็ทำให้เราไม่รู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ถ้าคุณยังพอมีเคมีตรงนั้นเหลืออยู่เนี่ย คุณก็ยังพอกลับไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคู่เราแบบ ตรงนั้นมันไม่มีแล้ว คืออย่างที่บอกนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของเรื่องบนเตียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเรื่องที่เป็นเรื่องของความรู้สึกระหว่างคุณกับเขานะคะ มันต่อกันไม่ติดแล้วเนี่ยนะคะ มันไม่มีกิ๊กกะอิอะมัน เออ เพราะฉะนั้นมันก็ถึงอาจจะถึงทางตันของเราแล้วนะคะ ที่จะต้อง อืม ไปไม่รอดนะคะ ก็ตัดสินใจกันเอานะคะ <laughs> อย่างที่บอกนะคะว่าไม่มีใครบอกคู่เราได้ค่ะเพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์ pro and con หรือว่าข้อดีข้อเสียของการที่เราจะตัดสินใจเอาเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้คืออย่างที่สองนะคะ ข้อที่สามนี่นะคะสาม <laughs> สำคัญแบบ แบบสำคัญมากๆนะคะ ที่ต้องเอาไว้พพิจารณานะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องที่ทำให้คุณกับคู่รักของคุณเนี่ย บาดหมาง เกดไม่รู้ว่าแต่ละคู่เรื่องอะไรนะคะ มันสามารถที่จะให้อภัยกันได้ มันยังให้อภัยกันได้ คือคุณและเขาพร้อมที่จะให้อภัย ให้อภัยนี่คือแบบจริงจังนะคะ แบบไม่ใช่แบบ เออ อภัยให้มันจบๆไปจะได้เริ่มใหม่ ไม่ใช่นะคะ คุณจะต้องลบข้อมูลเหล่านั้นที่ไม่ดีเหล่านั้นนะคะ ทั้งสองฝั่งทิ้งไปได้เลยนะคะ ทั้งคู่นะคะ คุณก็จะไปต่อได้ คุณก็ยังพอไปต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบอะไรก็ตามนะคะ ที่คู่ของคุณคิดว่ายังไงก็ไปไม่รอดนะคะ ยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ อ่า นั่นแหละ <laughs> ก็อาจจะต้องยุติความสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้ความสัมพันธ์ที่จะเดินดำเนินต่อไปมัน toxic มากขึ้นนะคะ หรือว่ามันแย่เลวร้ายลงไปมากกว่าเดิมนะคะ อืม หรือว่าถ้าทนอยู่ต่อแล้วคุณบอกว่าเออไม่เป็นไรฉันอภัยให้ได้ ผมอภัยให้คุณได้ แต่ว่าพฤติกรรมมันไม่ไม่สามารถอภัยได้อย่างเงี้ยนะคะ คือแสดงออกมาว่าจริงๆแล้วอภัยให้ไม่ได้เลยนะคะ มันก็ยังไงก็ไม่รอดนะคะเพื่อนๆ เดาเอา <laughs> คืออันนี้นะคะ ความเห็นของเกดล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเกดต้อง อืม ขอให้เพื่อนๆที่มาฟังนะคะ แล้วก็จะเอาไปเป็นข้อมูลนะคะ ในการตัดสินใจนะคะ วิพิจารณาเอาเองนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อความหรือเป็นข้อมูลที่เกดเนี่ยก็วิเคราะห์นะคะ ว่ามันถึงระดับไหนแล้วนะคะ ที่ไม่ให้เราไม่รอดนะคะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถอภัยกันให้ได้อยู่นะคะ ต้องอภัยจริงๆนะคะ ก็ไปต่อนะคะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่นะคะ อ่า มันอาจจะ relate กับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือเรื่องของการให้อภัยใช่ไหมคะ คุณอภัยให้ได้นะคะ หรือคุณอภัยไม่ได้แล้วนะคะ ไอ้เรื่องข้อที่สี่เนี่ยก็คือไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ ความบาดหมางหรือว่า อ่า ประเด็นต่างๆสำหรับคู่ของคุณเนี่ย ที่คุณมีข้อขัดแย้งกันเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะซ่อมแซมได้ไหม เออ มันอย่างเช่น อันนี้ยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ ในเรื่องของ คู่ของเกดดีกว่า <laughs> เกดไม่ยกตัวอย่างใครก่อนนะคะ คู่ของเกดก็คือว่ามันมีในเรื่องของความไม่เคารพซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ คือมันเริ่มมีปากมีเสียง ไม่มีการลงไม้ลงมือนะคะ เออ ไม่มีใครสามารถลงไม้ลงมือเกดได้ <laughs> เออ สู้ขาดใจนะเว้ย ไม่ใช่แต่ไม่ไม่มีนะคะ หรือว่าอ่านั่นแหละเป็นเรื่องของของความไม่ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ มันมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนั้นมันแบบเป็นจุดจุดที่เราเซนซิทีฟที่สุดนะคะ แล้วก็มันเกิดขึ้นกับเรานะคะ ซึ่งเราก็เคยแบบบอกแล้วนะคะว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เราทนไม่ได้เลยนะคะ อะไรก็ตามที่แบบเออไม่เป็นไรโน่นนี่นั่นไม่เป็นไรก็เราจะเราทนได้เราก็จะแบบไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรจริงๆนะคะ แต่ว่าอะไรที่เคยบอกไว้ว่าอันเนี้ยห้ามนะ no no นะคือแบบคือ no no จริงนะคะสำหรับเกดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลองไปดูนะคะว่าเอ่อเรื่องที่คุณบาดหมางหรือว่าไม่ไม่ลงรอยกัน หรือว่าเกิดปัญหาขึ้นของแต่ละคู่ของเราเนี่ยนะคะ มันยังซ่อมได้ไหมนะคะ ถ้าพอจะซ่อมแซมได้ ปรับเปลี่ยนนิสัยหรือว่า อืม ดึงกลับมาจุดที่คุณเคยมีความพึงพอใจร่วมกันได้เนี่ย มันก็ไปต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ตัดสินใจดีๆนะคะ เออ ส่วนใครที่แบบยังไงก็ซ่อมไม่ได้นะคะ มันเสียไปแล้ว มันเรื่องนี้เรื่องใหญ่หรือว่านะ ก็คือ ก็ต้องจบความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่ห้านี้นะคะ อ่า ก็ไล่เรียงมาจากข้อที่สี่นะคะ มันเป็นเรื่องของการเอาความ ความพึงพอใจที่เคยมี หรือความดีของเขาคนนั้น หรือว่าอะไรก็ตามที่เราเคยพึงพอใจเนี่ย มาหักลบกับไอ้สิ่งที่มันเลวร้าย <laughs> สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ดีเนี่ย แล้วลองหักลบกบหนี้ดูนะคะว่า เอ้ย finally แล้วเขาก็ยังดีนะ หรือว่าคือเราพยายามหาส่วนดีมากบอะค่ะ อืม มา มาหักลบกันนะคะ ว่าเฮ้ยมันพอจะก้อมแก้มไหมอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยก็ไอ้ที่เขาทำให้เราเสียใจหรือว่าเราทำให้เขาเสียใจอะไรเงี้ย มันยังพอมีความดีบางอย่างหลงเหลืออยู่ที่ทำให้คุณสองคนยังต่อได้นะคะ อืม ก็อยู่ อยู่กันต่อไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเรามีลูกนะคะ <laughs> เออ เก๋ก็แบบ อืม ยัง ยัง ยังไงดีอะ ขอ ขอแอบ ขอแอบไปทางเชียร์ให้อยู่ต่อ <laughs> แล้วก็ไม่อยากให้ใครหย่าร้าง เลิก เลิกลากันนะคะ เพราะว่ามัน มันโคตรวุ่นวาย แล้วก็เสียใจแบบยังไง เออ ไม่ มัน มันไม่สนุกค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเอามาหักลบแล้วแบบ เฮ้ย finally มันก็ ไปต่อได้นะ มันยังมีความดีมากกว่าความไม่ดีนะคะ ก็ไปต่อนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยแบบ มันไม่มีอะไรดีแล้วอะ คืออยู่ไปก็อย่างที่บอก toxic นะคะ อืม จบดีกว่านะคะ เพื่ออนาคตนะคะ ใหม่นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ สำคัญสุดๆนะคะ ก็คือคุณสองคนยังเหลือ respect หรือว่าความเคารพในซึ่งกันและกันอยู่นะคะ อืม ยังคุยกันได้อยู่เหมือนคนทั่วไปนะคะ เหมือนคู่รักทั่วไป เหมือนที่คุณเคยเป็นนะคะ ไม่ใช่คุยกันทีก็แบบทะเลาะ คุยอีกทีก็ทะเลาะนะคะ และอย่างถ้าเรามีลูกแล้วก็ทะเลาะกันต่อหน้าลูก มันไม่ดีเลยค่ะเพื่อนๆ เออ พูดแล้วก็ สงสารลูกนะคะ อืม ถ้าเกิดว่ามันยังพอมีการคุยกันได้นะคะ แบบไม่ใช่ว่าแบบคุยทุกครั้งก็มีเรื่องมีปากมีเสียงนะ แปลว่าคุณยังปกตินะคะ ยังพอกลับไปสู่สภา- สภาวะคู่รักเดิมได้นะคะ เพียงแต่ว่าช่วง ช่วงเวลาที่มันมีปัญหามัน เออ มัน มันมี มันมีขึ้นมานะคะ คุณก็พยายามแก้ไขอยู่นะคะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันแบบ คือมันพูดไม่ได้ ไม่รู้ใคร ถ้าใครเคยก็คอมเมนต์นะคะ ว่าแบบเราพยายามที่จะพูดคุยกันแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้เลยนะคะ เพราะว่าพูดปุ๊บมันก็จะมีการ ignore การ against การ การต่อต้าน การไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่เคารพซึ่งกันและกันนะ เกิดขึ้นทุกครั้งนะคะ ก็พอแค่นี้นะคะ เออ พอกันแค่นี้ดีกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้เป็นคลิป อ่า ที่ช่วยให้เพื่อนๆที่มีปัญหาในชีวิตคู่นะคะ แล้วจำเป็นต้องใช้การตัดสินใจครั้งที่มันก็สำคัญพอๆกับตัดสินใจที่จะแต่งงาน <laughs> เออ ก็คือตัดสินใจว่าเฮ้ย จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีอะไรเงี้ยนะคะ ได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ในการ อ่า ใช้วิเคราะห์คู่ของคุณเองนะคะว่า เอ้ย เราก็ยังไปต่อได้ แล้วเกดก็ยังจะ อ่า ขอลำเอียง ขอ bias ไปทาง ให้คุณ ให้เรานะคะ พยายามที่จะไปต่อก่อนนะคะ ไม่ใช่คิดก็แบบไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันยัง อ่า ค่อม ค่อม ค่อมไปทางไปต่อได้ ไปต่อได้เนี่ยนะคะ พยายามไปต่อก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีลูก <laughs> ก็ยังใช้คำเดิมนะคะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ มันแบบ toxic สุดๆ มันแบบยิ่งอยู่ยิ่ง ยิ่งสุขภาพจิตแย่นะคะ ลูกเราก็แย่นะคะ นี่คือข้อสำคัญที่สุดนะคะ ลูกเราก็แย่ เพราะว่าต้องมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดีเนี่ยนะคะ สู้เรานะคะ ถอยออกมากันก่อนดีกว่านะคะ ทั้งคุณแล้วก็อีกคนหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอนะคะ แล้วตัดสินใจกันเลยนะคะ เออ แยกย้ายนะคะ เพื่อที่จะมาสร้างตัวเองนะคะ สร้างคุณทั้งสองฝั่งให้เป็นคนเดิมนะคะ คนใหม่ งงปะ คือคนเดิมก่อนแต่ง เราอาจจะเป็นคนที่เฮ้ยเคยมีความ happy เฮฮาหรือว่ามี positive มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นอะไรไม่รู้ เกิดอะไรไม่รู้นะคะสำหรับชีวิตเรานะหลังแต่งงานทำให้เรากลายเป็นคน negative ลงหรือว่าทำให้ลูกของเราที่อยู่กับเราเนี่ยมันเขาไม่มีความสุขนะคะ กลับไปเป็นคนเดิมให้ได้ก่อนนะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ อืม แล้ววันใดวันหนึ่งคุณจะกลับมาคุยกับเขา คุณจะมาเป็นเพื่อนกัน หรือว่าคุณจะมาสร้างสัมพันธ์กันใหม่ตามบุญตามกรรมนะคะ ก็ให้มันเป็นไปนั่นเองแต่ว่า ณจุดจุดนี้นะคะ ในเมื่อมันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องแยกย้ายนะคะ เพื่อนๆ อืม ก็เกดก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอไม่ support ให้ใครหย่าร้างกัน หรือว่าขอไม่บังคับให้ใครต้องทนอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าให้ใช้วิจารณญาณแล้วก็วิเคราะห์ของคู่ของคุณให้ดีนะคะ สุดท้ายนะคะ อย่าฟังใคร อย่าฟังเสียงใครมาบอกคุณนะคะว่าอยู่ไปเถอะทนอยู่เพื่อลูกคำว่าทนอยู่เพื่อลูกนะคะ อย่าเอามาใช้กดดันตัวเองนะคะ เพราะว่าเกดฟังคำนั้นมาหลายปีนะคะ แล้วก็อยู่เพื่อเออคือผ่านมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าทนอยู่เพื่อลูกมันใช้ไม่ได้ผลนะคะ ถ้าเกิดว่าใจคุณหรือว่าคุณไม่ปรับเปลี่ยนเพราะอ่าทัศนคติจริงเองจริงๆนะคะ เออ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาบอกคุณนะคะ ว่าทนอยู่เพื่อลูกแล้วไปกดดันตัวเองเฮ้ยถ้าฉันไม่อยู่ฉันไม่ทนเนี่ยคือฉันไม่ทำเพื่อลูกนะคะ เดี๋ยวเกดจะมาพูดเรื่องนี้อีกทีนึงนะคะ มันก็เป็นอะไรที่เซนซิทีฟสำหรับคุณแม่คุณพ่อนะคะ ที่จะต้องจำเป็นต้องแยกย้ายแยกทางกันนะคะอยากให้ positive คิดบวกแล้วก็ move on ชีวิตพวกเราต่อไปนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เกดหวังว่าคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ส่งท้ายปีเก่า <laughs> ต้อนรับปีใหม่ของช่องของเกดนะคะ Kate Studio ยังอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปีหน้าเลยนะคะ จะทำคอนเทนต์ลงเยอะๆ <laughs> โอเคปะเออ จะทำงานในครัวน้อยลงนะคะ แล้วก็อ่าจะลงคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นนะคะ อืม หวังว่าเพื่อนๆจะยังคงติดตามเกดอยู่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ Happy New Year นะคะ everyone โอเค วันนี้นะคะ ขอลาท่านไปก่อนให้ท่านมีวันที่ดีค่ะ